สวัสดีค่ะพี่น้องคะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ เปิดฤดูกาลใหม่ค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ค่ะพี่น้องคะ พร้อมบ่น้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่พร้อมกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ผู้ใดพร้อมกะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องคะ แนวทางในงวดใหม่เนาะค่ะ จวดกันต่อค่ะพี่น้องคะ แม่เจกะเจ็บอยู่มือเดียวเนาะค่ะ มือหลังกะไปต่อค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดพร้อมกะเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมค่ะพี่น้องคะ ไปเริ่มแนวทางใหม่กันเลยเนาะค่ะ เริ่มต้นที่ใบแรกค่ะพี่น้องคะ แนวทางของอนาวินโลเนาะค่ะ นกนำโชค สิงโตนำโชคค่ะพี่น้องคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ค่ะพี่น้องคะ นกนำโชคให้ 25 26 65 265 เม็ดเดียวค่ะ สิงโตนำโชคกะสิมี 93 94 95 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมากะให้โตกลับค่ะพี่น้องคะ 07 เนาะค่ะ ก็ออก 70 ค่ะพี่น้องคะ ก็เก็บไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ ฟันขาดเม็ดเดียว 3 ตัวบนของเจ้กุ้งพารวยค่ะพี่น้องคะ 726 861 เนาะค่ะ ล่าง 74 และ 71 ค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางแอดก่อนค่ะพี่น้องคะ 16 เดือน 11 65 เนาะค่ะ 2992 ค่ะพี่น้องคะ ถ้าดังก็บ่ต้องเล่นเพิ่นบอกเนาะค่ะ ใบนี้สิเป็นเลขธูปปู่ค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 ค่ะ กะหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ แนวทางนี้เนาะค่ะ กะตามต่อค่ะพี่น้องคะ 461 เนาะค่ะ ตัดเล่นได้เด้อค่ะพี่น้องคะ 6116 แอดกะมักเนาะค่ะ ตามคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ต่อที่ใบแนวทางเขยบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องคะ เดินต่อหรือสุดเนาะค่ะ 86 68 18 16 จับ 3 ตัว 168 จับล่าง 86 ค่ะพี่น้อง เขียนแคปหน้าจอจดกันไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อกันที่ใบแนวทางหนุ่มบรบือค่ะ 70 71 72 79 78 77 ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมากะเจาะเข้า 06 ค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งใบแนวทางคนดวงดี 2021 ค่ะพี่น้องคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ 02 05 57 25 72 205 725 072 ค่ะพี่น้อง ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดทะเลใจค่ะพี่น้องคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เจาะเข้าที่ 70 ค่ะพี่น้องคะ เข้าวิ่งรูด 0 และ 7 ค่ะ เข้าบนล่างเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ เน้น 90 กัน 80 96 98 86 16 ค่ะพี่น้อง 190 690 916 896 ค่ะ งวดนี้ก็วิ่งรูดที่ 9 และ 8 เนาะค่ะ แนวทางของแอดทะเลใจค่ะพี่น้องคะ ใบนี้สิเป็นใบแนวทางของเฮียนันค่ะพี่น้องคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้า 70 เด้อค่ะพี่น้องคะ ตัดเล่นเนาะค่ะ เพิ่นให้ 370 ตัวเดียวเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ ให้มาที่ 598 เม็ดเดียวค่ะ ตัวเดียว ล่างเนาะค่ะ 57 ค่ะพี่น้องคะ 598 ก็ตัดเล่นได้เนาะค่ะ 59 95 98 89 58 85 เด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อที่ใบแนวทางแอดสุยค่ะพี่น้อง ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 16 17 19 67 69 และ 79 เนาะค่ะ ปิดท้ายที่ใบแนวทางของแอดดุ่ยภรัญค่ะพี่น้องคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดเต็มค่ะ 70 เนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าชุดตัดบ่เข้าเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ 16 พฤศจิกายน 65 63 61 71 73 81 83 เนาะค่ะ สามตัวค่ะพี่น้องค่ะ 971 981 สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ตัวท้ายที่ 71 กับ 81 คือตัวเน้นค่ะพี่น้องค่ะ เน้นหนักๆ เลยเนาะค่ะ กะเก็บไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เน้นย้ำเด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปเด้อค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องโชคดี เฮงๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีแต่รวยค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ